สวัสดีครับมาพบกับช่อง TMK เช่นเคยนะครับรถมือสองราคาถูกครับรถบ้านคุณภาพนะครับวันนี้จะมานำเสนอนะครับรีวิวรถHonda City นะครับปี 2001 นะครับ 2001 นะครับ 1 เครื่อง 1.5 ออโต้นะครับ VTEC นะครับคันนี้ นะสีขาวนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับคันนี้ ช่วงล่างดีเลยนะครับ นะสีนะครับก็มีตำหนินะครับฝากระโปรงนะครับ นะฝากระโปรงนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานครับผม นะหลังคาแจ่มๆเลยนะครับ นี่ครับดูโดยรอบครับ ช้าๆนะครับ City นะครับ Type Z นะครับหรือ Type C นะครับ นะ ขับมันครับคันนี้ นะครับพร้อมยาง TE นะครับ ไม่ใช่พร้อมล้อนะครับ TE นะครับเนี่ยตำหนิตรงนี้ครับ ชิ้นเดียวนะหลักๆเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ฝากระโปรงซิดนะครับแล้วก็รอยตามการใช้งาน นิดๆหน่อยๆนะครับ ตามภาษารถมือสองนะครับแต่โดยรวมสีผมให้ประมาณสัก 70-80 นะครับ 70-80% นะครับ นี่ครับภายในนะครับภาษีนะครับ66นะครับหมด28 พฤศจิกายนนะครับ ภายใน สวยเลยครับ นะฮะ พร้อมที่คาดญี่ปุ่นด้วยนะครับ แอร์หนาวเลยครับแอร์หนาว แอร์หนาวเพลงเพราะครับเพลงมีฟังนะครับไม่เคยติดแก๊ส นะครับกระจกใช้ได้ปกติขึ้นลงนะครับปรับไฟฟ้านะครับ ใช้ได้ปกติ4บานครับไฟหน้าหลังไม่มีแตกครับ หน้าท้ายแจ่มๆเลยครับ นี่ครับ Type Z ครับผมลอง test ให้ดูนะครับ ขับดีครับขับสนุกนะ VTEC ด้วย นะครับนี่ครับเบาะที่พักแขนครับ นะครับ แอร์หนาวครับ นะครับเกียร์ไม่มีรอครับผมขับได้ปกติเปลี่ยนครบครับ
งั้นเลี้ยงหมาก็ได้ งั้นเลี้ยง
ขับสนุกครับ VTEC ครับ พุ่งๆเลยครับ เบรกดีครับ ครับไม่นะครับไม่อยู่ที่ 203,000 ครับ เลี้ยวไม่มีดังครับช่วงล่างโอเคเลยครับดีเลยครับนะ สภาพนี้ก็หายากอยู่ครับนะเลี้ยวไม่มีดังครับ
ทำงานใน
เกียร์ออโต้นะครับนะเป็น MT จะสับมันนะน่าจะไปปี๊ดปาร์ตกว่านี้นะครับ ลองรอบนึงครับ นะมีเนินครับ นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะครับ นะเกียร์ออโต้ด้วยนะภายในสวยๆเลยประมาณสัก 80% นะครับ นะครับใครสนใจนะครับมาดูรถได้ที่บางเขนนะครับหรือโทรมาที่ 0946468882 นะครับคันนี้ผมขายในราคา 59,000 ครับ นะครับ รับผิดชอบนะครับการโอนนะครับโอนได้ปกติเอกสารครบครับภาษี28พฤศจินะครับพฤศจิกายนนะครับปี66นะครับก็ปลายปีเลย นะครับคันนี้ไม่มีชนหนักนะครับ นะหน้าหลังไม่มีชนหนักครับ เปิดให้ดูครับ นี่ฮะ นี่ ของแถมมาด้วยครับนะ เดียวไทม์เลยมียางอะไหล่ด้วยนะครับหลังสวยๆเลยครับ นะครับหน้าหลังเดิมครับ ขับสนุกครับคันนี้ความร้อนประกันหายห่วงครับนะขับมาจากอยุธยานะครับ ความร้อนดีเลยครับไม่ถึงกลางนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับผม นะครับ ใครสนใจนะครับนะมาดูรถได้ที่บางเขนนะครับนะหรือโทรมาได้ที่ 0946468882 ครับ นะรถมือสองราคาถูกครับผมขายนะครับนะได้ท่านได้พิจารณานะครับได้ดูเอานะครับชอบก็มาดูครับมาลองขับมาดูก่อนได้ครับผม นะครับ นี่ครับโดยรอบ โดยรวมสวยครับใช้ได้เลยนะครับขับ สนุกครับผม City นะครับไซส์ Z นะครับ นี่ครับ โอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับจะมีรถมารีวิวเรื่อยๆครับทั้งรถเก๋งรถกระบะนะครับแล้วแต่ได้มานะครับ จะมาให้ทุกคนทุกท่านนะครับได้ดูได้ชมนะครับได้เลือกตัดสินใจซื้อนะครับรถราคามือสองจับต้องได้แน่นอนนะครับราคาครับคันนี้ 59,000 นะครับ ต่อรองได้นะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับคิดตามระยะทางนะครับผมเอกสารรับผิดชอบการโอนนะครับนะเลขเครื่องเลขตู้ถังไม่ตรงนะครับผมรับผิดชอบนะครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับมารีวิวรถดีๆให้ได้ใช้กันนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ